จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันจงอางครางซอดแจ้งหมอลำนามวิหคเมียหัวหน้านกพงศกรค่ะ เปลี่ยนมุมบ้างอะไรบ้างมาอีกแล้วค่ะกับ EP 3 แล้วนะจ๊ะประเด็นเหมือนเดิมนะคะประเด็นร้อนประเด็นเหมือนเดิมค่ะประเด็นที่แบบว่า หลังจากที่ลงไปก็โดนด่าซะยับเยินค่ะถือด่าย่างคักค่ะ จงอางเฮ็ดอีหยังแบบว่าถือด่ามีความสุขพี่น้องเอ้ยค่ะนะคะผู้ลางคนก็คอมเมนต์ให้กำลังใจมากก็ต้องกราบขอบพระคุณเด้อค่ะเด้อขอบพระคุณมากค่ะที่ท่านให้กำลังใจนะคะศิลปินหมอลำนะคะหมอลำยืนหยัดอยู่ได้ก็เพราะกำลังใจจากแฟนคลับทุกท่านนะคะ แต่ผู้ลางคนพี่น้องเอ้ยด่าว่าสั่นค่ะด่าจะบ่มีหมองด่าค่ะด่าแบบหยาบคายก็มีนะคะด่าแบบเสียหายด่าแบบ ไม่วิเคราะห์วิจารณญาณไม่พิจารณาเลยในคำด่าของท่านนะคะ ด่าแบบว่าหยาบโลนหยาบด่าแบบเสียหายด่าแบบ บ่กันกองไม่กันกองค่ะบ่กันกองเลยนะคะวิจารณ์แบบไม่มีเหตุไม่มีผลไม่มีหลักการวิจารณ์ที่ดีนะคะ ก็บ่เป็นอีหยังค่ะก็แล้วแต่ อันนี้คือสิทธิส่วนบุคคลของท่านไม่ว่ากันค่ะแล้วมีบางคอมเมนต์หรือผู้ลางคนหรือคอมเมนต์ ของคนบางคนก็สิมีว่าก็แม่นตัว เจ้าของได้เงินค่าโตครบหมดแล้วแหมบ่ได้เดือดร้อนอีหยังบ่มีภาระหน้าที่อีหยัง ฮู้ได้จังใดค่ะว่าจงอางบ่มีภาระหน้าที่ฮู้ได้จังใดว่าจงอางได้เงินค่าโตหมดแล้ว คลิปที่ผ่านมาก็ตอบไปแล้วนะคะว่ายังไม่ได้หมดค่ะ แต่เห็นใจ หัวหน้าเหมือนกันเห็นใจผู้จ่ายเงินเหมือนกันเห็นใจบอสเหมือนกัน เพราะไม่ได้รับผิดชอบเฉพาะเราคนเดียวไม่ได้รับผิดชอบเฉพาะจงอางผู้เดียวต้องรับผิดชอบหมดวง จงอางไปเบิกเงิน มือเข้าบ้านมือสุดท้ายก่อนที่สิปิดวงก่อนที่สิบ่มีงานต่อ เพิ่นก็บอกว่าจงอางเจ้าสิเอาหมดอยู่บ่คันเจ้าเอาหมดแล้วข่อยสิมีเงินจ่ายลูกน้องบ่ เงินข่อยสิพอบ่เพราะว่ามื้อนี้ข่อยบ่ได้เตรียมตัวบ่ได้อิหยังเพราะว่าข่อยก็บ่คิดว่าโควิดมันสิเข้ามาข่อยบ่คิดว่าโควิดน่ะ มันสิยาวปานนี้แล้วข่อยบ่คิดว่าเฮาสิบ่ได้ทำการแสดงเลยข่อยก็บ่ได้เตรียมพร้อมอิหยังไว้ ซึ่งข่อยก็มีภาระหลายคือกันบ่แม่นแต่เจ้าผู้เดียวเพิ่นก็บอกจั่งซี้ จงอางก็บอกเพิ่นไปเลยตรงๆว่าแล้วแต่ค่ะ ให้หมดหนูก็เอาบ่ให้หมดก็เอาไว้ก่อน ฝากไว้ก่อน ถือว่าฝากธนาคารไว้ค่ะบ่เป็นหยังฤดูกาลหน้าหนูสิมาเอา บ่เป็นหยังค่ะ มีหนูจังสิเอา ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูจังสิมาเบิกทีหลังก็ได้ค่ะให้ผู้อื่นไปก่อนให้ผู้ที่เขาเดือดร้อนไปก่อนเอาเฉพาะ พ่อใส่ไปซะก่อน ก็คุยกันแค่นี้ตกลงกันแค่นี้ค่ะเพิ่นก็เลยให้มาเฉพาะปลาย ให้มาเฉพาะปลาย ที่มันเกินไปจากเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนไป เพิ่นก็ให้มาส่ำนั้นเพิ่นก็ ก็เห็นใจเพิ่นว่าเพิ่นต้องรับผิดชอบหลายคนถ้าสมมุติว่าจงอางเอาไปหมดแล้ว ผู้อื่นก็สิบ่ได้ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็แบ่งสรรปันส่วนกันไป คือกัน เพิ่นก็ดีใจว่า บอสเพิ่นก็ดีใจอย่างหนึ่งว่า จงอางเรา บ่ได้ขยันขย่อทั้งที่ ขอเบิกหมดก็ได้เอาหมดก็ได้ แต่บ่ค่ะเอาไว้ซะก่อนฝากไว้ซะก่อน แล้วผู้ลางคนว่าแม่นตัวเจ้าบ่มีภาระอีหยัง เจ้าบ่มีหนี้บ่มีสินบ่มีภาระอีหยังที่ต้องรับผิดชอบ ผิดค่ะ ผิดค่ะ บ่มีภาระจังไดค่ะ หลังจากที่หมดงาน จงอางหอบลูกวงหอบลูกหอบเต้าหอบเด็กในวง มาเลี้ยงดู 4-5 คนอยู่บ้านเป็นเดือน2 เดือน มาเลี้ยงซอยเพิ่นมาเบิ่งซอยเพิ่น เพราะเขาก็ลำบากคือกันลำบากเพราะอีหยังลำบากเพราะว่า เขามาจากไกล ผู้หนึ่งอยู่อุบลราชธานีผู้หนึ่งอยู่นครสวรรค์ ผู้หนึ่งอยู่บ้านฝาง ผู้หนึ่งอยู่หม่องต่างๆอยู่ไสต่างๆเขาอยู่ไกล โควิดเดินทางกลับบ้านไปบ่ได้ อยู่บ้านพักก็ต้องใช้เงินต้องนอนใช้เงินอยู่หั่น เงินเขาก็สิหมดเพราะฉะนั้นแล้วจงอางก็ต้อง เก็บ กลุ่มเหล่านั้น บอกว่าผู้ใดสิกลับบ้านกับแม่ ไผสิกลับบ้านนำแม่ไปอยู่บ้านนำแม่อย่างน้อยๆเฮาบ่ต้องซื้อข้าวกินเพราะเฮามีข้าวอยู่เล้าอยู่แล้วเฮาเฮ็ดนาเองเฮาบ่ได้ซื้อข้าวกิน แนวกินเฮาก็กินตามมีตามเกิดปลูกผักปลูกหญ้าปลูกสวนเฮ็ดสวนปลูกผัก กินปูกินปลา กินกบกินเขียดกินอึ่ง กินไข่มดแดงกิน อาหารป่าทั้งหลายแหล่ เพื่อประทังชีวิตไปก่อนในช่วงสถานการณ์แบบนี้ แล้วจงอางก็เป็นคนลงทุน ลงเงินเอาเงินที่เก็บสะสมมาเนี่ยลงทุน เฮ็ดหมูแห้งขาย รับเจลล้างมือเจลแอลกอฮอล์ล้างมือมาขาย รับหน้ากากอนามัยมาขาย รับของแห้งต่างๆมาขาย เฮ็ดแจ่วบองขายอิหยังขายต่างๆเพื่อสิให้มีเงินเลี้ยงซุ่มนี่เหล่านี่ ที่ไปอยู่นำจงอางที่ไปอยู่บ้านจงอาง ลูกๆที่ไปอยู่บ้านจงอาง เลี้ยงดูปูเสื่อผ้าเฮ็ดบักม่วงกวนขาย ผ้าเฮ็ดแบบ อิหยังต่างๆขายแนวใดที่มันสิขายได้ก็เฮ็ดขาย นี่บอก จงอางบ่มีภาระอิหยังมีค่ะภาระดิฉันต้องเลี้ยงดูซอยกันเพราะว่าเห็นใจ ถ้าเสียให้ทางวงเลี้ยงอย่างเดียว บ่รู้ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า อัจฉาใส น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า เฮาก็ต้องเพิ่งเพิ่นในการทำมาหากิน เพิ่นก็ต้องเพิ่งเฮาในการทำมาหากิน เพราะฉะนั้นแล้วต่างคนต่างพึ่งกันต่างคนต่าง เป็นที่พึ่งซึ่งกันและกัน ในความคิดของจงอางเด้ค่ะนี่ในความคิดของดิฉันนะคะ สำหรับผู้อื่นอาจจะคิดว่า ไม่รู้สิฉันทำงานฉันต้องได้เงิน ก็แล้วแต่คนอื่นแต่สำหรับจงอางว่าทำงานก็ต้องได้เงินจริงอยู่แต่สถานการณ์แบบนี้เข้าใจไม่ใช่ว่าจงอางจะยก ทำงานฟรีโดยไม่รับเงินนะคะ รับค่ะแต่ยังไม่รับตอนนี้ นอกจาก ที่เลี้ยง ลูกๆเลี้ยง พวกแดนเซอร์เลี้ยงซุ่มที่ไปอยู่บ้านน้ำจงอางแล้วแล่ม2 เดือนแล้ว จงอางก็ต้องมีภาระหน้าที่รับผิดชอบครอบครัวคือกัน ทั้งค่าน้ำค่าไฟค่าอยู่ค่ากิน คนไปอยู่น้ำจงอางบักหลาย ค่าน้ำก็ต้องเสียเพิ่มค่าไฟก็ต้องเสียเพิ่ม ค่าอยู่ค่ากินก็ต้องเพิ่ม ในเมื่อใดที่ บ่มีอาหารกินหมดอาหารก็ต้องควักเงินซื้อแนวกิน แต่ยังดีที่มีข้าว อยู่เล่ายังดีที่มีข้าวบ่ได้เสีย ซื้อเฉพาะแนวกิน นอกจากนั้นก็ ให้พ่อให้แม่ ทำบ้านสร้างบ้านให้พ่อให้แม่ต่อเติม ให้พ่อให้แม่เพราะว่า เงินทุกบาททุกสตางค์ที่แฟนคลับที่ทุกท่านให้มาต้องกราบขอบพระคุณค่ะ ที่เป็นกองทุนในยามคับขันที่เป็นกองทุนชีวิตในยามคับขันกองทุนเยียวยาในยามคับขันยามบ่มีงานแบบนี้เทศกาลสถานการณ์แบบนี้ ทุกท่านให้มาจงอางบ่ได้ใส่ฟุ่มเฟือย โอนให้พ่อโอนให้แม่ ต่อเติมบ้านเพราะว่าบ้านเก่าทรุดโทรมหลาย ย่านเข้าหน้าฝน ย่านพายุพัดบ้านไปก็ต้องได้ต่อเติมเฮ็ดใหม่แล้วบ้านจงอาง มันลึกจากถนน เพียงเอิก เพราะว่าบ้านซ้ายมือกระถมขึ้นไปแล้วบ้านขวามือกระถมไปแล้วจงอางก็เลยกลายเป็นแอ่ง อยู่ผู้เดียว ก็ต้องถมให้มันทอกับเพิ่นพอเวลาน้ำมามันท่วมเข้าไปในบ้าน กระถมดินไป300รถ จังค่อยเต็ม350รถ330รถบ่ถึง50ก็ถึง50อยู่ดอกร่วมกับพวกหินแล้วก็ทราย ก็เป็นเงินจากพี่จากน้องที่ให้ผู้ละ5 บาท10 บาท20 บาท50 บาท100 200 300 400 500พวงมาลัยน้ำใจจากพี่จากน้องทั้งนั้น แล้วก็ค่าโต ทั้งหมดทั้งมวลทุกบาททุกสตางค์ บ่ได้ใส่ค่ะโอนให้พ่อให้แม่หมดค่ะ ใส่เฉพาะเงินหน้าเวทีที่แบ่งออกมา จัดสรรปันส่วน แล้วก็เป็นกองทุนที่เก็บไว้ สำหรับ กันตายเวลามีสถานการณ์ที่ ปิดวงหรือมีสถานการณ์แบบนี้จงอางก็เลย เป็นผู้บริหารจัดการเงิน ภายใน ชีวิตภายในครอบครัว ที่ประสบผลสำเร็จพอสมควรค่ะ ถามว่าเดือดร้อนบ่ บ่มีผู้ใดบ่เดือดร้อน แล้วก็ยังโชคดีอีกอย่างหนึ่ง ที่รัฐบาลเพิ่นซอยเหลือ ค่ะ โชคดีอีกอย่างหนึ่งที่แฟนคลับ เพิ่นส่งแนวอยู่แนวกินมาให้ เพิ่นส่งหมูย่อส่งกุนเชียงส่งหมูฝอยส่ง ปลาหมึกแห้งปลาหวานส่ง ปลาแห้งส่งปลาขี้โกส่งปลาอิหยังมาให้ ส่งแนวอยู่แนวกินมาให้ จงอางก็เลยรอดตาย เพราะน้ำใจจาก แฟนคลับที่มอบให้ค่ะ ผู้ลางคนก็คอมเมนต์ว่า คันบ่มีแฟนคลับ ถามดูหมอลำมึงสิอยู่รอดบ่ มึงออกมาด่าแฟนคลับแบบนี้มึงออกมาต่อต้านมาโจมตีแฟนคลับว่าให้แฟนคลับแบบนี้อัดคลิปว่าให้แฟนคลับแบบนี้ คันบ่มีแฟนคลับมันสิอยู่รอดบ่ รอดค่ะ รอด รอดในส่วน ที่เพิ่นฮัก รอดในส่วนที่เพิ่นศรัทธารอดในส่วนที่เพิ่น มีความเมตตาต่อศิลปิน อันนั้นบ่ถือว่าเป็นแฟนคลับเลยค่ะ ถือเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นคนฮักคนแพง เป็นคนที่บ่ลืมบุญคุณเป็นคนที่ต้องจดจำต้องบูชาไป เป็นคนในครอบครัวก็ว่าได้ สำหรับแฟนคลับคือผู้ที่มาติดตามผู้ที่มาดูอันนี้ความคิดของจงอางเองนะผู้ที่มาติดตามมาดู แต่ไม่ได้ให้อะไรเลยไม่ได้อยากได้นะคะแต่เพียงแต่ว่า ก็ขอบคุณท่านที่มาดูมาชื่นมาชมมาติดตาม แต่ไม่ได้มีผลได้ผลเสียรายรับรายจ่าย รายได้รายเสียอะไรเลยทั้งสิ้นทั้งปวง ก็ว่าเป็นอย่างค่ะนั่นคือสิทธิส่วนบุคคล แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เรื่องนี้มันเป็นเรื่องน้อยๆเล็กๆ เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆระหว่างคนสองคน ซึ่ง จงอางมองว่า มันเกิดเป็นเรื่องใหญ่โตมโหฬารแล้วก็เป็นสิ่งที่ เฮ็ดให้ ผิดใจกันย้อนผู้ใด ย้อนคอมเมนต์บางคอมเมนต์ บางคอมเมนต์ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายซึ่งกันและกัน บางคอมเมนต์ ด่าอย่างเดียวสักแต่ว่าอยากจะด่า ท่านไม่มีวิจารณญาณในการ คอมเมนต์ในการวิจารณ์ ท่านมีแต่คำด่า หมอลำขี้โกงแน่หมอลำโจรแน่หมอลำบ่มีมันสมองหมอลำบ่มีการบริหารที่ดีหมอลำบ่มีอีหยังหมอลำ ต่างๆ พวกนั่นต่างๆอันนี้ต่างๆพวกบ่มีการศึกษา โง่ดักดาน สะพ้องโง่ละแม่ ไม่น่าเข้ามาดูเสียเวลา กับอีกระเทยโง่อะไรอย่างต่างๆ